มาโรงพยาบาลครับ เอารถมาจอดไว้ข้างนอกครับ จอดข้างนอกโรงพยาบาลครับ เพราะว่าข้างในมันรถมันหลายครับ เลยได้มาจอดข้างนอก ก็สิได้ย่างไปพี่น้องครับ ย่างเข้าไปในโรงพยาบาล เพื่อไปยื่นเอกสารเนาะครับเนาะ ทางก็อยู่ไกลครับ สั่วสิฮอดประตูมาจอดอยู่ไกลครับ รถมันหลาย ก็ต้องย่างไปไกลแหน่นะครับพี่น้องครับ จั่งซี้ล่ะครับ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ต้องบ่สำบาย ต้องมาหาหมอเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นพาอาม่ามา มาหาหมอครับ หมอนัดมื้อนี้ครับ เนี่ยหม้องจอดรถก็เต็มพี่น้อง บ่มีหม้องสิ อั่น ย่างไปไสมาไสเลยครับ บ่มีหม้องฮอดสิจอดรถ ก็ต้องได้จอดข้างนอกล่ะครับ แต่ รอปอภอเขาก็บอกว่าไปจอดข้างนอกครับ เพราะรถมันหลายครับ เต็มซุมื้อโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยครับ โรงพยาบาลก็ได้บ่ บ่มีหม้องสิ อั่น จอดหรอก แม่นเรามาแต่เช้าสองโมงก็บ่ทันเขาเจ้า บ่จักมาจอดไวแท้แท้ครับ นี่ก็สิขึ้น ขึ้นไป อั่น รอหมอครับ รอหมอ หมอเพิ่นสิเอิ้น รถมาสองนั่งรออยู่ นั่งรอสามคน รอไปเรื่อยๆครับ จนว่าเขาสิเอิ้นครับ ก็เพิ่นเอิ้นไปแล้วก็รอนั่งรอเพิ่นครับ บ่ได้ส่วนที่นั่นบ่ได้ถ่ายเข้าไปครับ เพราะว่าเพิ่นไปถ่ายแต่ช่วงนอก รออยู่นี่ล่ะพี่น้อง นั่งรออยู่ทางนอก นี่ล่ะ มาโรงพยาบาลก็ต้องใช้เวลานะครับ เสียเวลาแหน่ครับ แล้วบัดนี้กลับ กลับมารถครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กลับมารถแล้วครับบัดนี้ ย่างมาหารถแล้ว อากาศก็แดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนครับ มันอยู่ไกลครับ ออกมาแล้วครับ ไปถึงรถแล้วครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็ สี่โมงห้าโมงแล้วครับพี่น้อง ส่วนสิหมอสินั่นเฮ็ดแล้ว ส่วนเขาสิเอิ้นเนาะครับ ก็ธรรมดานะครับคนมันหลายก็ต้องรอเป็นคิวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้มาถึงรถแล้วเด้อพี่น้องครับได้กลับบ้านนะครับ